หนึ่งในข้อถกเถียงสำคัญในร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ก็คือวิธีไหนที่จะปฏิรูปการศึกษาได้ผลมากที่สุดนะครับในร่างฉบับนี้ระบุชัดเจนอยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐและระยะเวลาการเรียนฟรีก็ไม่ต่างจากฉบับ ห้าสิบ แต่ว่าคุณอัชราครับจะว่าไปเรื่องกระแสคัดค้านเรื่องนี้เนี่ยไม่น้อยกว่าประเด็นทางการเมืองนะครับ
แม้เวลาจะไม่แตกต่างกันแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้เริ่มต้นการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับประถมหนึ่งไปสิ้นสุดที่มัธยมปลาย ขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชามติเริ่มตั้งแต่ก่อนวัยเรียนนั่นก็หมายถึงจะไปสิ้นสุดที่มัธยมต้นค่ะ
เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับดังกล่าวมีได้รับรองการจัดการสวัสดิการการศึกษาใน
เยาวชนกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยชูป้ายประท้วงร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชามติระหว่างการเดินสายชี้แจงการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของประธานกลทเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพราะเชื่อว่าการบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของรัฐในการให้การศึกษาฟรี สิบสอง ปีโดยเริ่มตั้งแต่ก่อนวัยเรียนหรือระดับอนุบาลไปจนจบมัธยมศึกษาตอนต้นจะส่งผลเสียต่อการศึกษาของไทยเพราะเท่ากับตัดสิทธิการเรียนฟรีระดับมัธยมปลายหรือจำกัดสิทธิการศึกษาที่สูงขึ้นสุดท้ายเด็กก็ต้องออกจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้น เพราะแม้เรียนฟรี สิบสอง ปีจะเท่ากับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่รัฐธรรมนูญฉบับเดิมกำหนดให้เรียนฟรีตั้งแต่ประถมหนึ่งจนจบมัธยมศึกษาตอนปลาย ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอันเนื่องมาจากฐานะทางสังคมทำให้เด็กก่อนวัยเรียนซึ่งเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาต้องสูญเสียโอกาสไปคือสาเหตุสำคัญที่กรทยกมาเป็นเหตุผลในการขยายการเรียนฟรีมายังเด็กก่อนวัยเรียนค่ะ
เพราะผลการวิจัยทั้งโลก ทั้งในแง่สาธารณสุขและในแง่ของทางการศึกษา เขาได้ข้อยุติว่าเด็กจะพัฒนา พฤติกรรม ได้ ต้องทำตั้งแต่ก่อนห้าขวบ ตั้งแต่สองขวบขึ้นไป หรือถ้าสามารถได้ก็คือตั้งแต่ขวบครึ่งขึ้นไป เมื่อการศึกษาภาคบังคับเราเริ่มต้นตั้งแต่ ขวบที่เจ็ดมันไกลเกินกว่าไปไกลเกินกว่าจะพัฒนาได้แล้ว
แม้จะมีเสียงคัดค้านหลักคิดของกลทแต่นายสมพงษ์จิตระดับอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสนับสนุนแนวคิดนี้เพราะเห็นว่าการศึกษาไทยนับจากนี้ต้องเน้นคุณภาพแทนปริมาณซึ่งสอดคล้องกับทิศทางการศึกษาโลกที่ให้ความสำคัญก่อนระดับก่อนวัยเรียน ขณะที่การลงทุนด้านการศึกษาของไทยปัจจุบันมุ่งไปที่ระดับประถมศึกษาและมัธยมแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับระดับก่อนวัยเรียนและสายอาชีวศึกษา ส่วนข้อกังวลเรื่องการตัดสิทธิทางการศึกษาระดับมัธยมปลายนั้นร่างรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่ รองรับไว้แล้วด้วยข้อกำหนดให้จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งกองทุนนี้จะมาจากการจัดสรรงบประมาณของรัฐและการบริจาคเบื้องต้นมีแนวโน้มการพิจารณาช่วยเหลือโดยจะยึดหลักรายได้ต่อครอบครัวใกล้เคียงกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ยังต้องถกกันต่อไปค่ะสำหรับข้อดีข้อเสียของการเรียนฟรี สิบสอง ปีตามร่างรัฐธรรมนูญแต่หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติโจทย์ใหญ่ที่ต้องคิดต่อไปก็คือจะจัดการศึกษาระดับก่อนวัยเรียนอย่างไรเพื่อตอบโจทย์คนไทยที่มีคุณภาพและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างแท้จริงค่ะ
ขอบคุณคุณอัชลานะครับ